มาดูประเด็นสระบุรีเหตุการณ์น่าตระหนกตกใจก็เพราะว่าอำมหิตจริงๆ
ค่ะ
ตีนแมวแล้วก็ต้องใช้คำต่อเนื่องว่าตีนโหดด้วยเพราะอะไร ขับรถกระบะทับเจ้าของบ้านเสียชีวิต เมื่อวานนี้ ตำรวจที่พุทธบาทสระบุรีรับแจ้งเหตุคนถูกรถทับเสียชีวิตริมถนนซอยห้าบ้านซับครกตำบลนายาวพระพุทธบาท วงจรปิดจะเห็นชาวบ้าน วงจรปิดบ้านนี้เนี่ยจับภาพไว้ได้น้องไบร์ทดูเถอะ
ก็จะเห็นรถกระบะของตีนแมวเนี่ยค่ะขับมาโดยที่มีเจ้าของบ้าน
นั่น
เกาะมาที่ฝากระโปรงนะคะแล้วลักษณะคือขับเหวี่ยงแล้วเบรกแรงๆให้ตัวเจ้าของบ้านเนี่ยตกซึ่ง
แล้วทับ
พอตกลงมาเขาทับค่ะ
นี่ทับแล้ว
นั่น
พ่อเนี่ยขี่ตามมา
ค่ะ
แล้วทุบกระจกนะความจริง ทุบกระจกด้านซ้ายกับกระจกหน้าตอนนั้นน่ะ
บอกให้หยุดแต่ไม่หยุดนะเดินหน้าทับอีกรอบแล้วถอยหลังมาทับอีกครั้งนะคะ นั่นนะคะ
นั่นถอยหลังทับ โอ้โห โอ้
โหดมาก
ท่านผู้ชมฮะ ผู้ที่ถูกรถทับคนร้ายขับทับคือคุณเจริญอายุสามสิบหกปี เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ท่าน นอนจมกองเลือดหลังจากเกิดเหตุแล้วเสียชีวิตแล้ว ท่านผู้ชมครับ แพทย์ชันสูตรในเวลาต่อมานอกจากวงจรปิดก็คือร่องรอยล้อรถทับร่างที่ท้อง และตามร่างกายมีแผลถลอกมีเลือดไหลออกปากออกจมูก ขณะเดียวกันบ้านของเจ้าของบ้านท่านเสียชีวิตเนี่ยห่างไปสักกิโลหนึ่ง ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ ก่อนเกิดเหตุคนร้ายขับกระบะ มาจอดหน้าบ้านผู้ตายแล้วย่องเข้าไปในบ้านเพื่อจะขโมยของ ระหว่างนั้น ผู้ตายออกมาเห็นเข้าคนร้ายรีบออกไปขึ้นรถกระบะขับหลบหนีแล้วนี่สว่างจ้าเลยนะน้องไบร์ทตอนที่เข้าไปขโมยของเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ผู้ตายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตัดสินใจกระโดดเกาะฝากระโปรงหน้ารถไปด้วยนะคะแล้วพ่อผู้ตายเห็นเหตุการณ์ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปช่วยจนกระทั่งมันเป็นภาพอย่างในวงจรปิดอะค่ะ
อืม
คือขับออกมาจากบ้านได้ประมาณหนึ่งกิโลผู้ตายก็เกาะฝากระโปรงมา
อืม
ตีนแมวก็พยายามขับสายไปสายมาพยายามเบรกพยายามเหวี่ยงให้ตกลงมาแล้วก็ตกจริงๆจากนั้นทับไปเลยค่ะ
คุณพ่อซึ่งขับรถตามออกมาไปฟังเสียงดูฮะ
ลูกชายมันติดหน้ารถมาก็ขับรถตามมามาถึงนี่รถมันลุมันล่วงล่วงรถก็เหยียบเหยียบแล้วผมผมมาทันพอดีผมก็ทุบกระจกข้างซ้ายก่อนใช้เคียวใช้เคียวทุบตีแล้วมันก็แล้วไม่หยุดแล้วผมก็อ้อมวิ่งอ้อมข้างหน้ามาตีข้างข้างคนขับอีกไม่ไม่แตกผมก็ตีตอนนี้มาตีกระจกหน้าเลยแล้วกระจกหน้าแตกเป็นรูหน่อยแต่พอดีมันสลัดหลุดคนออกพอดีแล้วก็ขับไปเลยเหยียบซ้ำไปอีก ตามไปเที่ยว
แล้วมันเข้าไปลักอะไรครับลุง
ของเก่าของอะไรอุปกรณ์
ในบ้านเหรอ เดินลักกี่รอบแล้วเนี่ย
หายไปสองรอบแล้ว
อะไรหายบ้างกันลุงส่วนมาก
หลายอย่างของเก่าก็ทองแดงอะไรเงี้ยคนแบบตะลงตะลี่อะไรเนี่ยแบตเตอรี่รถอ่ะ
อืมอืม
มัน แผงโซลาร์เซลล์เหมาบุกมูลจากโรงพยาบาลออกมาเงี้ย
นั่นแหละฮะ แสดงความเสียใจด้วยจริงๆและเมื่อวานนี้บ่ายสามโมง ตำรวจเก่งครับตำรวจภูธรสระบุรีและชุดสืบพุทธบาทจับกุมได้ขณะหลบหนีอยู่ในป่าละเมาะที่เมืองลพบุรีนั่นน่ะ ทราบชื่อนายนครินทร์อายุสามสิบแปดปี รถที่ใช้ก่อเหตุ นายนครินทร์เอาไปซ่อนในป่าแห่งหนึ่งที่โคกตูมตำรวจยึดมาได้สภาพก็คือกระจกด้านหน้ากับกระจกฝั่งซ้ายมือแตกเพราะว่าคุณพ่อที่ตามมาทุบเพื่อให้หยุดรถอย่างที่บอกไป สอบปากคำนายนครินทร์ชื่อเล่นชื่อเก่งรับสารภาพว่าเข้าไปขโมยของในบ้านผู้ตายจริง รถกระบะ เป็นของอดีตพี่เขยที่ยืมมา ขณะที่หลังจากทราบว่าตำรวจจับกุมคนร้ายได้ญาติพี่น้องพากันมาดงพักเพื่อจะดูหน้าคนร้าย แม่ของผู้เสียชีวิตชื่อคุณแม่สำราญอายุห้าสิบแปด บอกว่าเห็นกับตาว่าลูกของฉันกระโดดเกาะรถคนร้าย พอตามมา เห็นภาพลูกที่นอนเสียชีวิตอยู่บนถนน ที่บ้านเนี่ยเคยถูกเข้ามาลักทรัพย์สองครั้ง แล้วมาอีก นี่
รถแล้วก็หันไปทางบ้านเนี่ย ก็เรียกว่าอ้อนมึงขึ้นรถเขาทำไมลูกมึงขึ้นรถเขาทำไม เกาะหน้ารถมันเลยนอนพาบมากับหน้ารถแล้วรถมันก็วิ่งเร็วอ่ะขับเร็ว จ้าแล้วก็มา มาถึงก็ ไม่เห็นลูกมันนอนกองแล้วถอยหลังทับแต่พ่อเขามาทันก็เห็นประมาณสองครั้งแล้วมันมันลักไปเยอะเป็นหลักหมื่นเนี่ยโหดโหดมากๆเลยอยากให้ตำรวจจะเอาให้ อยากให้ชดใช้กันด้วยชีวิตเลยเพราะลูกทั้งคนเนี่ยมันดีมันไม่เคยอะไรกับใคร มันยังเป็นหนุ่มอยู่มันทำแต่งาน
แสดงความเสียใจได้จริงๆ ทำไมคนเราใจคอโหดเหี้ยมขนาดนี้
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
มันไม่มีเหตุเลยที่จะต้อง ทับซ้ำเดินหน้าถอยหลังทับซ้ำแบบนี้ อ๋อท่านผู้ชม